สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้คุณครูกิ๊กนะคะ ก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องการล้างมือ เรื่องอะไรนะคะเด็กๆ เรื่องการล้างมือนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงต้องล้างมือ ที่เราต้องล้างมือของเราให้สะอาด ก็เพราะว่ามือของเราเป็นอวัยวะที่สำคัญ ในการทำกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น รับประทานอาหาร เล่นของเล่น เข้าห้องน้ำ เมื่อเด็กเอามือไปจับสิ่งของ มือของเราก็จะมีเชื้อโรคที่เด็กๆไม่สามารถมองเห็นได้เลย และเมื่อเราเอามือของเราเข้าปาก เชื้อโรคนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกาย อาจจะทำให้เด็กไม่สบาย ป่วย เพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆ หลังจากเราทำกิจกรรมต่างๆ หรือก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้วิธีการล้างมือทั้ง 7 ขั้นตอนกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ปลาว่ายน้ำ ท่าที่ 2 ปลาดาว ท่าที่ 3 หอยเชลล์ ท่าที่ 4 ท่าปลาโลมา ท่าที่ 5 ท่าสาลาย ท่าที่ 6 ท่าแมงกะพรุน ท่าที่ 7 ท่าสุดท้าย ท่าช้าง เดี๋ยวเราไปล้างมือกันเลยนะคะ
ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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 ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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 ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถูถู
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ขั้นตอนการล้างมือทั้ง 7 ขั้นตอนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหมั่นล้างมือเป็นประจำ ทั้งที่เวลาหยิบจับสิ่งของหรือว่ารับประทานอาหาร หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จ เด็กๆต้องหมั่นล้างมือให้สะอาด เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา และยิ่งสำคัญไปกว่านั้น ช่วงนี้สถานการณ์โควิดแพร่ระบาด เด็กๆจึงต้องหมั่นล้างมือเป็นประจำนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรม OX ที่คุณครูมอบให้ท้ายคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
ถึงจะถูกวิธี
แบบนี้จะเป็นแบบกิจกรรมตัวอย่างที่เด็กๆได้รับนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมตามครูกิ๊กให้เด็กๆกากบาทตามกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมแนวตรง แนวนอน แนวเฉียง ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถขีดขั้นกลางได้เลย จึงจะเรียกว่าบิงโกค่ะ
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถู